โอ้โหนี่ดูนี่ครับพี่น้อง โอ้โห15 วันนะครับ มีด้วง15 วันนะครับ สวัสดีครับ คูเปอร์ฟาร์มครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาหารกันนะครับเปลี่ยนอาหารด้วงกันเนาะ เมื่อครบ15 วัน เราจะมาดูด้วงกันนะครับว่า15 วันมันจะตัวโตขนาดไหนนะครับ เราเก็บพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ หาอะไรใส่พ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ โอ้ย เริ่มตัวโตแล้วนะครับ15 วัน นี่ สองตัวแล้วครับ ตัวเมียสองตัวนะครับ เราจะแยกพ่อแม่พันธุ์ออกไป แยกไปอีกกระมังหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่มีขนครับผม งวงแต่สั้นๆหนาๆมีขนไปงวงครับ โอ้นี่ ไข่แต่ละรุ่นออกมาพร้อมกันนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวผู้อีกหนึ่งตัวครับ ผมลงไป5 คู่นะครับกำลังนี้ เริ่มแห้งแล้วนะครับเนี่ย เริ่มตัวโตแล้วนะครับ นะครับผม ตัวเล็กก็มีตัวเล็กก็เยอะ ด้วง15 วันนะครับผมจะประมาณนี้นะครับ โอ้ดกเหมือนกันนะครับผม ด้วงดกใช้ได้นะครับ นี่ พ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตัวโตเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ดูนี่ครับพี่น้อง โอ้โห15 วันนะครับ มีด้วง15 วันนะครับ ดกใช้ได้ครับ กำลังนี้ดกใช้ได้โอ้ตัวเล็กก็อีกเยอะครับ ค้นหาพ่อแม่พันธุ์กันต่อนะครับ ได้อีกหนึ่งครับ ตัวผู้อีกแล้วครับ เรือไป ตัวนี้ นี่ตัวเมียนะครับ ปลายงวงจะยาวๆครับยาวเรียว ตัวเปลี่ยนอาหารให้ตัวด้วงนะครับ ในรอบที่หนึ่งนะครับ นี่คือเปลี่ยนอาหารรอบที่หนึ่ง15 วันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับผม เราผสมน้ำหัวเชื้อ EM กับกากน้ำตาลไว้นะครับ ใส่กระมังนะครับ มา2 ลิตรนะครับ แล้วก็ หัวอาหารหมูครับประมาณ3 ขีดนะครับ ตั้งไปนะครับ ทิ้งไว้ให้หัวอาหารหมูละลายนะครับ ประมาณ5 นาทีเนาะ แล้วเราค่อยมาผสมกันอีกรอบนะครับ <coughs> นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็จะใส่ ตัวนี้ครับ เนี่ยนี่ก็เป็นเปลือกมันล้างนะครับ ได้แช่น้ำไว้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ เพื่อให้แก๊สในมันมันออกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าอาหารเดิมก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ต่อไปแล้วก็จะใส่ เปลือกมะพร้าวนะครับ ที่เรา สับไว้นะครับ เปลือกมะพร้าวก็แห้งหมดแล้ว ประมาณ2 อุ้งมือนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ลำประมาณนี้นะครับ ใส่เท่าหัวอาหารนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม คลุกเคล้าให้ทั่วๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่น้ำเยอะๆเลยนะครับผมจะลองแบบแฉะๆเลยนะครับ ว่าด้วงมันจะตัวโตขึ้นไหมนะครับ ถ้าเลี้ยงในน้ำแฉะๆ ผมจะใส่น้ำท่วมเลยนะครับ จะลองเลี้ยงแบบ น้ำแฉะๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมขั้นตอนผมจะเอา ตัวด้วงและอาหารด้วงเก่านะครับใส่ในกระมังนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ อันนี้ผมเอาแบบน้ำแฉะๆเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันน้ำแห้งอยู่ผมเติมน้ำแฉะๆเลยนะครับ จะมาลองดูกันว่ามันจะ ตัวโตขึ้นไหมนะครับ สูตรนี้มันจะโอเคไหมนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ แตงโมให้น้องด้วงกินอีก ทั้งอาหารทั้งผลไม้นะครับ วางลงไปแล้วครับ พอแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ทำการเปลี่ยนอาหารด้วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ย้ายพ่อแม่พันธุ์ด้วงเนาะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนอาหารให้ด้วง อ่อนก่อนนะครับลูกด้วงนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยว พบกันEP หน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า ผมจะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ ช่วยฝากเป็นกำลังใจติดตามให้ คนเลี้ยงด้วงมือใหม่ด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็ ทักมา ให้คำแนะนำได้นะครับผมถ้าตรงไหนทำผิดทำถูกนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ